คนหลายอยู่ว่ามื้อนี้
อืมก็หลาย
หลายอยู่แม่นบ่
มีแขกหลาย
อืมมื้อนี้มื้อวันเสาร์เด้เนาะ
เออวันเสาร์เนี่ยเขาพิกวันคริสต์มาส
เออ มื้อนี้คนหลายคนหลายมื้อนี้ ได้ขายดีอยู่ติ
เออศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พอได้ขายนอกจากนั้นก็บ่ได้ขาย
เออ เออ
ธรรมดา
แตกต่าง สบายดี VEOVAO Channel สบายดีครับผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องวาว Channel นะวันนี้เราก็มาอยู่ที่วังเวียง มากับเชฟท่องเชฟมอส ข้างหลัง เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวอ่า โรตีเนาะเราจะซื้อประมาณสามห้านไปเบิ่งว่ามันจะ รสชาติจะแตกต่างกันแบบใดเนาะตอนนี้เราฮอดห้านโรตีแล้ว เอา
สบายดี
โรตีเด้ กล่องเท่าใด
สิบห้า
เออเอาเอาให้ได้กล่องนึงเนาะ ซื้อซื้อซื้อกล่องสิบพันคือกันปะ
เออ
เออเอากล่องนึงเอากล่องนึง
โอ้ย
เออ
เอาแบบไข่นมธรรมดาบ่แบบใด
เออเอา เท่าใดกล่องสิบพันคือกันปะ
เจ้าคันใส่มันมีตามเมนู
โอ้
เมนูสิบห้าก็มี
ใส่ไข่เท่าใด
ไข่นมสิบพันมะพร้าวสิบพันไมโลสิบพันถ้าเป็นนูเทลล่าเป็น้ซีดละสิบห้าพัน
โอ เอาใส่ไมโลให้ก็ได้
ไข่นมไมโลมะพร้าวเนาะ
เออ นั่นแหละ อันนี้เรากำลังสั่งสามห้าน
แน่นี่นะ
ฮะ
ใส่อย่างแน่ ใส่ไข่
ใส่
ใส่ไข่ใส่นม
เออใช่ใช่ใช่ธรรมดา
บ่ใส่หลายแนว
แต่ตอนนี้ อันนี้ตอนนี้เราสั่งสามห้าน เบิ่งว่าจะเป็นยังไง ไม่เห็นนะ ลองไปเบิ่ง โอ้วิธีเฮ็ดอยู่เฮ็ด คนหลายอยู่ว่ามื้อนี้
อืมก็หลาย
หลายอยู่แม่นบ่
มีแขกหลาย
อืมมื้อนี้มื้อวันเสาร์เด้เนาะ
เออวันเสาร์เนี่ยเขาพิกวันคริสต์มาส
เออ มื้อนี้คนหลายคนหลายมื้อนี้ ได้ขายดีอยู่ติ
เออศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พอได้ขายนอกจากนั้นก็บ่ได้ขาย
เออ เออ
ธรรมดา
แตกต่างกันนั้นเมนู
ไม่ส่งมาแล้วกินเลย
เอาไส้หงก็ได้ เมนูแตกต่างกัน มีหลายอย่าง มาเลือกเอาได้เลยเนาะ เอาแม่แม่เชฟท้องเชฟท้องว่าอย่างไร
ลองเบิ่งลองเบิ่งร้านใดมันแซ่บ
ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่ง ละเอียดละเอียด
มาเด้อมาเด้อ
วังเวียงวังเวียง ทิวทัศน์ธรรมชาติ เออสวยงาม มาเบิ่งเบิ่งวิธี อืมเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นใส่ถุงยางถุงให้เรียบร้อย อืม
อยู่มันเจ้าเหรียญนี่เลยนะ
อืมครับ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 
แป๊บนึงเด้อ
อืม
ตัดให้อัน
โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะ โอเคเด้อ
ที่นี่
เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนรีวิวเลยเนาะ
ย่านรถเป็นรถ
ซึ่งตอนนี้เราได้มา ถ่ายทิวทัศน์ธรรมชาติท่าเรือ อ้ายโคตรโคตรงามเลยวิววิววิว วิวโคตรงามเลยเนาะ ทิวทัศน์ธรรมชาติโอ้ยามแรงแรงยามแรง ที่วังเวียงวังเวียง สุดยอดสุดยอดอ้า บึ้งภูบึ้งผาเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเอาเรือขึ้น ครับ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  เพลงไหนเพลงไหนคักอยู่ดิ
คักคักคักงามงาม้
โอ วิวโคตรเท่
บรรยากาศ
บรรยากาศบรรยากาศ อะไรไหนเซฟมอส ละเอียดบ่ อ๋อผู้สาวผู้สาวกล้องเราซูมบ่ได้เนาะ
จุ่มได้ก็เข้าไปหาหมอมอ
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
จุ่มได้ก็เข้าไปหาหมอมอแล้วนะ
เออกำลังเอาเรือขึ้นเพิ่นจะหยุดการขี่เรือเนาะมีการเฝ้าเรือบรรยากาศยามแลงๆที่วังเวียง
ถูกครับ
อ๋อฝั่งตูบนั้นนะคักแน่เนาะตูบฝั่งนั้นเนาะอืมคักสุดคักสุดโอเคตอนนี้เราได้มาแวะแวะบ่อนที่ว่าเจ้าผ่าตัดภูอย่างนั้นเนาะอ๋อสุดคักสุดคักโอ้โหโคตรงามโคตรงามสุดสวยสุดสวยมามาเอามาลงมารีวิวเลยดู
เอาห้านไหนก่อน
ไข่ปลาท้ายไข่ปลาท้ายตัว
เอาให้เอาห้านไหนก่อน
เออห้านับอิดนับอิด
งั้นทำอินว่ะ
เออมาเบิ่งว่าห้านับอิดจะเป็นอะไร
กูเขียนไข่
ไข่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 เบิ่งเลยไข่เลยไข่เลย
เราออกเลยก็ได้ใช่ไหมไม่เคยอยู่แล้ว
อือหือ
เนาะงานทำอินนี่
อืมไอตัวนี้ห้าสองตัวนั้นฮันสุดท้าย
เออคือไม่นะอันนี้
เชื่อไหมตัวนี้
โอ้
อืมหูจะกินแล้วไง
เดาเอา
เออเออเขาปรุงน้ำบ่คือกันเนาะ
อืมสุดยอดสุดยอดอ่ะลองลองลองมึงลองเบิ่ง
อ่ะลองก็ได้
คักๆมึงดูห้านับอิดมันบ่เออห้านับอิดเลยครับเอาห้านับอิดก่อน
ฮันฮันนี่นึงกันนะ มามาเอาฮันนี้แค่นี้
จะเป็นยังไงเป็นไงเป็นไง
ตัวนี้มันหน่อยนึงบ่หวานหลายตัว
เนาะอืมเดี๋ยวครับเอาเอาให้สองให้ชิม
มันจะแซ่บอยู่
อืม
ให้สอง
ฮานี่หวานฮานี่
อืม
อืม
สุดสุดสุดยอด
ฮานี่ได้แล้วเอาเจ้าเสื้อ
เอา เบิ่งส่งแซ่บด้วยฮะนี่
ฮันนี่ก็จะใส่นมหลาย
ใช้หลายอย่างฮะนี่เดี๋ยวลองชิม
อืมลองเลย
อืมยอดยอด
ฮานี่แซ่บกว่ามั้ง
หวานมันหอมให้สองวะ
ตัวนี้ทั้งหวานอะ
ฮานี่แซ่บ
เอาเซฟลองมาฮันที่สองแซ่บเนาะเซมอนดิ
อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บอ่ะ
อ่า
อันที่สอง
เสียงเดียวกันเนาะฮันที่สอง
มันหวาน
ไก่ได้ไกลไปไกลมาไปแวะถือได้เนาะฮันที่สองเห็นว่าวันนี้ละเอียดหลายมันว่ะอือหือ ດຽວຂໍອະນຸຍາດກິນກ່ອນເນາະ ອ່າ ສິ່ງທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ກິນ ເອີ ໂຣຕີ ຣີວິວໂຣຕີໄປເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈະຈົບຄລິບໄປພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ເຮົາຈະຄລິບນີ້ຂໍຈົບໄປພຽງສ່ຳນີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ເຮົາຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງເມືອ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ຖ້າຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ກົດ subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາເດີ້ ຂໍຂອບໃຈ.